แตงโมรสโตรสหวานถ้ารับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมผลไม้
โพลงซีใส่จะมาแก้ข้าวได้ยิงกระโพติ่ม
ป๊าดปีนี้
จะไปคิด
แตงโมเราสวยนะคะ ป๊าดทางนี้พอแตงโมสุก
ก็สวยเหมือนเจ้าของแตงโมนี่แหละค่ะ แดงเจยเฮยอยู่
สาวสวนแตงเรานั่น
ค่ะ
สวัสดีอีกรอบพี่น้องสวัสดีตอน
จ้าสวัสดีจ้า
บ่ายบ่ายกู้เข่ากู้แล้วแล้วค่ะเหลือแต่นี่ตอนนี้รถเขากำลังสิมาปั่นให้ค่ะตอนนี้ตุ้ยตุ้ยพามาชมสวนแตงโมอยู่นะคะ ชมสวนแตงโมแตงโมของเอื้อยเพิ่น
ไงสาวจะขายแตงค่ะ น่ากินไหมคะ
กำลังเริ่มออกดอกกำลังเป็นหมากแล้วพี่น้องเฮ้ย
พักกันยา
เอ่อมองที่อันปีก่อนๆนะที่ซุ่มบะหมี่ซุ่มมันนะพากันมากินเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้เพิ่นปลูกหลายกว่าเก่าพุ่น งามนะคะงามนะคะปีนี้งามงามแต่งามว่า
ใบบุญมุ่น
เดี๋ยวไปหากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยจังรุ่นตอนเพิ่นปั่นข้าวเพิ่นสิได้จักกระสอบ
สาวสวนแตงนี่น่ากินไหมคะ
มามื้อนี้ก็ใกล้ตายอีกแล้วค่ะ
สาวสวนแตงนี่เวลามาซื้อแตงนี่ไม่อยากจะกินแตงนะคะอยากจะกินสาวขายแตงค่ะ
แซ่บบ่สาวไข่แตง
ก็สีแดงเหมือนแตงก็แซ่บสิ
ผีเสื้อสีแดงก็มีเหรอสู
นี่ไง
ถูก
สวยค่ะ
จะคืนไหมคะ
สวยค่ะ
เขาเขามากินแตงเขาไม่กินแตงหรอกเขาไม่กินปลา
สาวขายแตงนี้
คงจะชอบมากนะสีแดงเนี่ย
โอ้ยก็ชอบค่ะ วันหนึ่งใส่สองสามเทือก
วันไหนไม่แดงแล้วไม่มีแรงทำงานนางบอก
โอ้ถึงนี่
ทำไรหญิงไหม
ถึงนี่แพ้กับสีแดงไว้ก่อนจ้าเขาบ่ได้ทาปากสีแดงกับสูสีแดงนะยาวบ่ได้ออกเงินบ่ได้
เจ้าว่าน่ะใด
เออ
จะออกได้บ่ได้แล้วมาตามขี่
แล้วมื้อนี้เจ้าคือมาใส่สีแดงสั่น
โอ้ขอยลืม
รถซาเล้งก็อยากท่าแล้วเอามาท่าแล้วเฮ็ดพลาสติกเฮีย
ขอยซักขอยซักมันบ่แห้ง
เก็บบักขะแยงไปเอ็นเปอร์
ไปกินส้มกับมะขาม
อืมเก็บอะไรแม่ยอดลงๆนี่
อันผักกะแยงตัวผู้อันเนี้ยตัว
ตัวผู้ตัวแม่ก็เอาโหลดบ่แม่เนี่ยมันออกดอกแล้วนี่
ตัวเมียน่ะหน้ามนตัวผู้น่ะหน้าแหลม
เจ้าว่า
อืม
พระขะแยงก็มีตัวผู้ตัวแม่โอ้ยมะขาม ไปไปไปกลับไปกินข้าวค่ะพอแล้วค่ะ
พอบ่ ไป กลับบ้านจ้ะ
หอมผักขะแยง ผู้ใดนอแกงหน่อไม้ กินหอมลอยมาสูนใจ ให้คิดฮอดอ้ายคนนั้น วันกินข้าวปลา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 แต่ว่ามื้อนี้สิกินข้าวอยู่เถียงนะคะ วันนี้ได้ต้มไก่แล้วค่ะ ต้มไก่แล้วค่ะ โอ้ยตัว เป็ดหลายหลายเดี๋ยวสิได้ออกมาเล่นนั่นเกตตลอดแล้วค่ะนั่นนี่แหละเป็ดแล้วหลาย <laughs> เลือดแปงเลือดแปง เลือดแปงแซ่บๆ อืม คนกันหลายอยู่นะพี่น้องเพิ่น หุ่มมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
ดูสายเอ้ยได้นะนะเฮ้ย
ยุกสายเอ้ยกับย่าได้ ผู้บ่าว
เรือมันจะมาเป็นนกเพ้อเอ้ยบอลูกเพ้อเอ้ยบอ
เท้าผู้บ่าวสีขาวโอ้ยสีขาว นน พอแล้วบ่พนักงานสีขาวนะ เอาเติมบ่ ผู้สาวได้ เท่าๆได้ฮับอยู่บ่เท่าๆนั่นนี่ฮับอยู่บ่
ซับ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 อันนี้ซื้อข้าว เอาดุนดุนดุน
ซ้ำนี่พอสีได้อยู่บ่ บ่นน เท่าๆหัวละโลนน่ะสีได้อยู่บ่ บ่ได้ <laughs> บ่พอสีได้อยู่บ่น่ะ โอ้ยเราแบกกระสอบข้าวบ่ได้หั่น
ย่านมาพอตีมาพอตีลุงทอนนี่พอตีเนาะ
<laughs> โอ้ยเขาย่านกระเทยเฒ่า
อะไรผู้บ่าวแล้วเขาเต้นนี้นะ
ว่าจะเต้นหนี
เต้นนี้บ่
เออ
ไปว่าเมียไปควาควายา
<laughs> สมัยใหญ่พะวะ ผู้บ้าเราเป็นเปิ้ลเราย่านผู้สาวบ่ เออผู้
ไปดับมาผู้บ่าวนะ
ผู้สาวกับผู้สาวเท่าเนาะ จนผู้ <laughs> จนผู้ผู้บ่าวเต้นหนีบ่ <laughs>
ป้าลุงเด็ก
สวัสดีนมมืองามๆลูกนมมืองามๆนมมือนมมืองามๆนมมือ
สวัสดีเมอสวัสดีเมอ โอ้ยลืมขนม ลืมขนมแล้วขนาดนี้นะ
ดีมาเอ้ยมีนะมื่อได้บางใหญ่กับวัดดีได้นี่บางใหญ่นะ
เทินหน้าลง
ลงลง
หน้าลงสวัสดี
วัดดีวัดดีจ้าวัดดีวัดดีครับวัดดีครับไว้
วัดดีแม่นัท
เกิดตำลังหมูใหญ่ก่อนหมู เท้าหน้าลง โอ้ยหวัดดีแล้วหวัดดีแล้วพูนไอ้หน้าใหญ่แล้วเฮ็ดปิ่นเด้อ
ก็เป็นได้นะใหญ่ปัญญามอนนะปัญญามอน
เอาเอ็ดปิ่นเด้อ โน่น กระจกหน้าไปใส่ กระจกหน้ารถไปใส่ <laughs> โอ้เท่เว้ยเฮ้ย เท่นะ เอาเอานางเท่าเป็นตุ๊กตาหน้ารถนี่เวลาเบรกแห้งๆนะก็หัวด่วนมา เลย จ้าบขนาดเลย สิปั้นแล้วพี่น้องก็กินข้าวแล้วแล้วก็ปั้น ปั้นหนีฝนสะก่อนยันฝนหำ ใส่เจ้าของลูกซีนี่สูงยาวข้าวดีอันนี้อู้ยสูง
พี่แต่แหกด้วยครับ
ทีมพี่แต่แหก โอ้ กินแต่ข้าวเปลือกเลือกข้าวสาร
ข้าวสารพี่แจง
กินข้าวเปลือกแล้วเขาก็ได้เอาไก่พ่อบ่ให้บ่
พี่แต่แหกกับพี่แต่เฮือนมันต่างกันหม่องใด
ต่างกันมองกิน
ผีแจกเฮือนมันกินข้าวสาร
เอานั่นนั่นบ่
พี่แต่แหกกินข้าวเปลือก
อันนี้พี่แต่แหก
มันกินข้าวเปลือกกับ
อีนี่อีนี่พี่ข้าวสารโอ้ยพี่พี่แต่เฮือน จักหน่อยมันก็เหยานะมันก็เอาไปเหยา
พอพอ
เหยาเบิ่งดูมึงเหยาเบิ่งนางเฒ่าเบิ่งดู
เหย่าได้ได้ยังมีแห้งอยู่บนนี้นะ
ผู้ชายนะพี่ยังพี่ห้าบ่ กินดิบ
พุนอันนั้น พี่พง
ไม่ยาว
ที่เขาเป็นข้าวเป็นข้าวที่ว่าไอ้กระเทยเป็นกระซื้อน่ะนั่นแล้ว อืม
อย่ามาใกล้กูเด้อนู่นเด้อ
ตอน
กระซื้อกระเทยนะ
ตอนเขาลงในคลิปนะบอ
มาใกล้กูได้
อุ้ยผู้ชายก็กินกล้วยเนาะ อ๋อ เออ
ไม่ไปได้
อุ้ยมันคือกินกล้วยเป็นแต่แซ่บแต่นู้น แต่แซ่บฮะ
เชื่อว่ากล้วยนี่
อีละยาน่ะมึง
เฮ้ย
กัดสามสี่บาทกับบ่เบิดนี่
ระยะ
มันเป็นอะไร
บาทสุดท้ายโมมบริกัด
เออ <laughs> มุมลึด ไปมึงไปปั้นมึงกินข้าวแล้วเลย ไปปั้นก้อนโลด
กินข้าวไหนแล้วนุ้น
เนาะ
ร้อยละเท่าไหร่สิติดต่อไปไปสีให้
ฮะ
ไปสีให้ ร้อยละเท่าไหร่
ก็บ่ฮอดร้อยแล้วบ่ให้บ่สิเลย
บ่ให้แล้วเขาว่าร้อยต้องว่าเขาว่าร้อยละเจ็ดร้อยละแปดก็คันบ่ให้ร้อยก็บ่ให้แล้ววะเป็นบ้าบ่
ยังว่าแล้วบ่จังบ่อยากไปเนาะ ร้อยแล้วจะได้ไปไปที่ได้ห้าสิบบ่ให้
<laughs> กะแนวมันแต่ว่าเจ้าว่าเป็นร้อยเนาะ มันบ่ฮอดร้อยก็บ่ให้แล้วไปไปสีจนมันได้ร้อยหมดแล้ว
ยามากินข้าวกัน
มันบ่อยากเงี้ยมันกินแล้วแหละ จนบ่ายสองแหละ มันกินลาบแล่นอยู่เฮือนมาแล้ว
อ้าวบอกว่ามึงพูดคือลิงนะ
<laughs> ดีใจไหมคะ
ดีใจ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 
ดีใจยังไงเขามีเมียมานำ
เขาเอาเมียมาด้วยนะ
มีมาก็ไม่ต้อง
ไม่สนใจ
ไม่ต้องกลัว
ป๊าด
ไม่ต้องกลัวเมียมานำ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เลย
โอ้โห
นับมึงดูอีกจังมื้อมื้อนี้ซาซี่บ่
วันนี้วันที่สิบสี
ป๊าดนางดีใจว่าซั่น
่
มีมากกันช่างมันย่านเมีย
เลือกกับแป้งมือถือนี่บอ
อืม ค่ะ นางไม่ได้ย่านนางบอกนางไม่ได้ย่านนะคะ
มีตบ
มึงแน่อย่าพวกมาตอมันมาหาดนี่
เจิดเจิบ ยาโหมันนะเฮ้ยมันหาดโลด
มุมสีแดงอ่าหาดแล้วมันสีแดงตัวนี้มันช่วยชุดๆเอออย่างสั้นหนึ่งเนาะ
เออมันต้องซองสั่น
มึงกล่องมึงก่อยแล้วแจงก่อยไว้แล้วแจง
ก่อนแล้ว ก็จะมาหามนะ
มึงบ่มั่นใจน้องไม้แล้วบ่
มั่นใจนะคะน้องไม้เห็ดกระตุกสว่างมือนะ มาแล้วสองขาผู้มากินกัน
แม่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 
ได้ได้มึงอย่าไปคล้องอันนี้ได้โอ้ยคอยได้คอยได้
ค่อยได้ค่อยได้ค่อย
อือหือต้มไก่นะคะต้มไก่นะคะ
สมันลงโหซักใส่แม่ใหญ่เนาะ ต้มไก่กับข้าวอ้อยสวายอยู่เฮ้ย
มาเด้อยามาเด้อ
มาเด้อยามาเด้อยาว
ยายบ่มีแห้งนะ
สิ
เขาอยู่บ่
แต่ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ต้มไก่นะคะพี่ปอบออกมาแล้วก็ไก่ตายเลยนะคะ
โอ้ยแซ่บ
ไก่นี่ละหิมะ
ผู้ท้องผ่าผู้บอก
เหงาผ่านผ่านลูเจ้าเอ้ยลงมากินข้าวเพิ่มมาง่ายแน่มันเป็นกระซื้อแล้วมันหิวนี่ เนี่ยมากินข้าวมีแสบกันซะแล้ว
เขาสิบอกกล้ามากินข้าวกันย้อนนี่แหละ
มามากินข้าว
ไม่ง่ายตอนนี้กันมีได้ผู้สายได้เสือกันไปแล้วมันตาย
นี่
เด้อมาเห็ดกินไก่เด้อ
ปาดเป็นสาวเป็นนางแหนตีนไก่บลักอายผู้บ้าบ่เอิ้นฮักอีละ
เออ น้องไม้มาติดต่อให้บ่าวพิวนั่น
หืม
บ่าวพิวอื้ออื้อบ่าวผู้ว่าอื้ออื้อ
ป๊าด
อันนั้นบ้าคือ
มันสิบ่เคลียร์ผัวหมู่บ่ขนาดนี้นั่นสัมพอนางมักแห่นตีนไก่เด้อ
บ่เห็นได้เบิ่งแต่นางที่เห็นนะปะแขวกะคือแขวนูนี่สองเหลี่ยมน่ะแหลมแหละกะลิ้นกะก้านการจะคือลิ้น
สัมพอนางจังแบบอยากควักเอาผัวหมู่
เสียงกันน่ะอย่าคือนูกัดมันในต้นดังกวาดกวาด
<laughs> ก็ว่าไอ้หยังตัวหยัง ที่มันอันกัดต้นไม้หักได้น่ะนะบีเวอร์หยังเดี๋ยวคือหนูหั่นแหละตัวใหญ่ๆน่ะ
เจ้าจะพาอันกัดออกก็ตีนจุ่มแรมมันนะน้องม้าจะเอาไปจิ้มแขวแต่เด้อ ตีนแรมมันนะ มันแม่เด้อสีมูย่องเลยกัดเอากัดเอามันไปซัดแค่แขวไปว่าละงางละงางก็เอาออกมาได้เด้อค่ะ
<laughs>
ไปใช่ไหมครับไปซื้อข้าวหรือ้ไม่ไปเสื้อ
โอ ย อ้าวทิ่มเนื้อทิ่มขึ้นหลัง <laughs> โอ้ยสะพอนาง
มานะเขาเอาไปชอบชอบไปที่ก่อน
เพิ่นว่าคันกินแห่นตีนไก่แลควดเอาพ่อหมู่ควดเอาพ่อหมู่
มือเรียบเลย
อืม สมพอนางก็มักโพเขา
นอนนะมากินพวกเขาเนาะ
อืม
เออสินค้าก็มีกลุ่มแป้ง เออกลุ่มอื่นบ่
บ่ให้เท่าซ้าย เหรอ
ข้าวครัวก็ได้ เห็นว่าอยากกินตีนไก่แล้วญาติพวกเขาเอาอย่างเห็นว่าญาติได้
ถ้าใกล้เก้าน่ะนางเฒ่าน่ะมักหัวไก่ได้
ญาติก็งามไปจังญาติได้เด้อกันขี้ไล่ก็ญาติบ่ได้เด้อ
มันบ่มักกินหัวไก่
นั่นบ่
แล้วนำมากินลำคอมัน
จะจะกินหูไก่ได้ยุ่งมากมาก ยุ่มยุ่มมาใส่คือแมงผึ่งนี่
<laughs>
ลำคอ
ปากินหัวไก่แล้วยุ่งมาก
อืม
ลงไม้ได้หู
สัมพอเอ่ยสี มันผู้ชายยืนเหี่ยว
เอ้ยเป็นนะ รถเมล์เฮิดแล้วไอ้เป็นนะ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
ยังเวลาเวลาเขาเก็บไว้นั้นข้อมูล
ทีมงาน ทีมงานพีตะแหกเริ่มแล้วค่ะ
ข้อมูลเนี่ยข้อมูลไว้ก่อนเขาจะเอาไว้นั่นเนี่ยข้อมูลไว้เนาะ
อืมเขาแล้วครับ บ่นั่งค่ะ ไปปั้นข่าวต่อแล้วนะคะ นางชุดแดง
มีบอลรอเออนี่ครับ
มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักสอบ
ไปซีแล้วก็ที่
จะแม่นมึงบอกขายเด้ตุยเอ้ยเสือแค่นี้กับบ่ใส่ ขายน้ำมันเด้ เอาทางตุยตุยเปลี่ยนชุดอีกแล้ว เปลี่ยนชุดอีกแล้วได้จักกระสอบแล้ว จะไล่ไหวเติมอยู่เลยนะ สองสี่หกเก้าสิบ สี่สิบหกสิบเจ็ดแล้ว จะได้เมื่อยอีกก่อนทางบ้านโทรน้ำอีกแล้วกระเพาะขึ้นอีกแล้วเมื่อยน้ำดิ
ฮะ
ผู้อยู่ในเฮือนนั่นแหละกระเพาะขึ้นอีกแล้วว่าท่าน
ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หน้าซีดหน้าเซียวอยู่เมื่อยนะ
ได้ว่าไปเอายาอยู่ที่ตลาดเลย
เอายาไปวังเคมาราชเนี่ยมันคลินิกเขาปิด
เออ เมื่อย
แล้วก็ยังว่าให้เอ้ยรอดอันไปเอาให้อยู่
เมื่อยมันก็เพาะนี่เนาะ กินทื่อกระทือผู้มีทื่อกระทือเนาะ
เมื่อย กินยาเท่าตายเขายังว่าขอละเมื่อยนะ สิได้กลับซะก่อนละพี่น้องเอ้ย กลับบ้านซะก่อนยายตูนโทรมาบ่า ยายนีกระเพาะขึ้นอีกแล้วอีน้อย อย่าเหม่อก็ได้ นางเอ้ยกระเพาะขึ้นอีกแล้ว
ไปเลย
นางเอ้ยกระเพาะขึ้นแล้วอย่าเหม่อซะก่อน
ไปไงบ่
นางเอ้ยในเฮินนั่นแหละ
เออเออโอเคเฮ้ย
โอ้แล้วครับเขาก้อยนะแม่นะก้อยหน่อยเด้อ
กระโปงกล้วยปะ
ก้อยตั้งไว้ในเหินเด้อนะ
เออ
ในหนองเนี่ย
บอกโก้ยมือนั้น
เด้อของโฮฮันไว้นั่นเด้
โอเคค่ะ
บ่มันแหละ
เลยไปได้อัน
ตัวบ่
เลยไปได้อยู่นั่นถ้าว่าได้จักกระสอบ
บ่มันว่าพูดแล้วก็ชอบบ่หาเนี่ยเด้อจริงๆมันจะเอาตัวผู้เอาลงไปละ
เออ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 หูอยู่ตัวมันน้อยมือแล้วนะ
จ้าจ้า
โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะเมื่อยก่อนค่ะเมื่อเบิ่งคนป่วยซะก่อนเมื่อยเด้
จ้า ฉันก็ไปเอายามากินกับกระเพาะขึ้นอีกแล้ว
อืม ไปทางใดมาทางใดกันตอนนี้แหละ เมื่อยน้ำชีวิต
จ้า
เด้